อาจารย์แพทย์ รวยจริงหรอ ค่าตอบแทนรายได้เพิ่มมากกว่าแพทย์เพิ่มพูนทักษะเพียง ห้าพัน บาท ค่าตอบแทนการสอนเทคนิคการดูแลผู้ป่วยข้างเตียง สองร้อยยี่สิบห้า บาท ค่าสอนบรรยายความรู้แพทย์ หกร้อย บาท บอกบุญหน่อยกับเอิร์ธวันนี้จะพาทุกคนไปรีวิว ค่าตอบแทนเงินเดือน อาจารย์แพทย์ โรงพยาบาลรัฐบาลกันครับ บอกบุญหน่อยสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เดือนธันวาคม ซึ่งเป็นเดือนที่เอิร์ธชื่นชอบที่สุดในรอบปีนะครับ ด้วยการรีวิวข้อมูลเงินเดือน staff หรืออาจารย์แพทย์เฉพาะทางของโรงพยาบาลรัฐบาลกันครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นข้อมูลให้กับน้องรุ่นใหม่ๆ ที่กำลังสนใจเรียนต่อเฉพาะทาง ในตำแหน่งและการขอโควต้าทุนจากการเป็น staff ของโรงพยาบาลรัฐบาลครับ ก่อนอื่นเอิร์ธขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ปัจจุบันเอิร์ธเป็นหมอเฉพาะทางด้านจักษุหรือหมอตานะครับ ซึ่งบรรจุเป็นข้าราชการอยู่สังกัดโรงพยาบาลพิจิตร และเป็นอาจารย์ด้านจักษุแพทย์นะครับ สังกัดศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก ในเครือมอนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกครับ อธิบายก็คือโรงพยาบาลพิจิตรนะครับ เป็นศูนย์ที่รับนักศึกษาแพทย์ชั้นปี สี่ ปี ห้า แล้วก็ปี หก เนี่ยมาวนนะครับ แล้วก็พร้อมกับการสอนและการฝึกทักษะเรียนรู้ด้านคลินิก และการเจอคนไข้จริงๆในโรงพยาบาลนะครับ ก่อนที่นิสิตเหล่านั้นเนี่ยจะจบไปเป็นแพทย์จริงๆครับ เริ่มอธิบายเงินเดือนเลยนะครับ เอิร์ธเนี่ยเป็นแพทย์เฉพาะทาง ซึ่งบรรจุในตำแหน่งข้าราชการของโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับ ซึ่งเงินเดือนอันนึงเนี่ยเอิร์ธจะถือเงินเดือนจากตำแหน่งข้าราชการนี้แหละครับ อีกตำแหน่งหนึ่งเลยก็คือว่าเวลาที่เอิร์ธมาบรรจุเป็นอาจารย์เฉพาะทางด้านจักษุแพทย์ทางศูนย์แพทย์พิจิตรเนี่ยได้สังกัดอยู่กับมหาวิทยาลัยนเรศวร ซึ่งมีหน้าที่ในการสอนนักศึกษาแพทย์ชั้นปี สี่ ปี ห้า และปี หก ด้วย เอิร์ธเนี่ยก็จะได้ตำแหน่งอาจารย์โดยอัตโนมัติ และมีหน้าที่ในการช่วยสอนนักศึกษาแพทย์ในแผนกจักษุวิทยานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลคเชอร์ การดูแลผู้ป่วยและการติวสอบต่างๆครับ ข้อดีของตำแหน่งอาจารย์แพทย์ในศูนย์แพทย์นะครับ ก็คือว่าเราเนี่ยจะมีหน้าที่หลักๆนะครับในการดูแลผู้ป่วย ซึ่งได้เงินเดือนจากข้าราชการเนี่ยเป็นประจำในทุกเดือน ส่วนงานที่สองนะครับ นั่นเป็นงานสอนนักเรียนแพทย์ไม่ว่าจะเป็นงานทั้งติวสอบ คุมสอบนะครับ ซึ่งงานตรงนี้เนี่ยเอิร์ธจะสังกัดและได้ค่าตอบแทนจากมหาวิทยาลัยครับ ซึ่งเงินเดือนข้าราชการนะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด เจ็ด ค่านะครับ อันดับแรกเลยนะครับ นั่นคือเงินเดือนนะครับ ซึ่งเงินเดือนข้าราชการนะครับ ถ้าจบปริญญาตรีเนี่ยจะได้เริ่มต้นเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะเพิ่มมูลค่านะครับ สาม ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับผลงานและการประเมินจากหัวหน้างานนะครับ ทุก หก เดือนนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเอิร์ธได้ดำรงตำแหน่งข้าราชการมาทั้งสิ้น แปด ปีแล้วนะครับ แล้วก็ได้ขึ้นเงินเดือนมาเรื่อยๆนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยเงินเดือนตกอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบ บาทครับ ซึ่งตำแหน่งเงินเดือนตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ทั่วไปนะครับ หรือว่าแพทย์เฉพาะทางนะครับ ก็สามารถเพิ่ม สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ทุก หก เดือนเช่นกัน เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ไปเรียนต่อเฉพาะทางมาเนี่ย มันจะมีการอัพเงินเดือนไปจนถึงเลเวลที่มันมีเพดานสุดแล้ว มันก็จะสุดได้แค่นั้น คือถ้าเราไม่ไปเรียนต่อเฉพาะทางเพื่อที่จะมาอัพตำแหน่งทางวิชาการนะครับ ก็จะไม่สามารถเพิ่มไปได้มากกว่านั้นแล้ว และเงินอันที่สองนะครับ นั่นคือค่าพตส ซึ่งเป็นค่าที่ผู้ที่ทำงานอยู่ในเครือกระทรวงสาธารณสุขนะครับ จะได้รับเป็นค่าตอบแทนพิเศษ ซึ่งในตำแหน่งของแพทย์นะครับ ถ้าเป็นแพทย์เพิ่มพูนทักษะทั่วไปเนี่ยจะได้เพียง ห้าพัน บาท แต่ถ้าเป็นแพทย์ชำนาญการแล้วเนี่ยหรือว่าไปเรียนต่อเฉพาะทางมาแล้วนะครับ จะได้เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่น บาทครับ ส่วนค่าที่สามนะครับ นั่นคือค่าตำแหน่ง ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็คือเขาก็จะเรียกตำแหน่ง ซี ห้า ซี หก ซี เจ็ด ซี แปด ซี เก้า อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนชื่อไปเป็นแบบชำนาญการ ชำนาญการพิเศษ เชี่ยวชาญ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อธิบายง่ายๆนะครับ พอเราดำรงตำแหน่งแพทย์ที่เป็นบรรจุเป็นข้าราชการมาครบ ห้า ปีเนี่ย เราสามารถทำตำแหน่ง ซี เจ็ด ได้เลย โดยที่ยื่นผลงานนะครับ ให้กับทางส่วนกลางให้ประเมินว่าเราจะสามารถผ่านการประเมินได้ไหม พอผ่านการประเมินปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถขึ้นเป็นตำแหน่ง ซี เจ็ด ได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องเรียนต่อเฉพาะทางนะครับ แต่การที่จะขึ้นตำแหน่ง ซี แปด เราจำเป็นจะต้องเรียนต่อเฉพาะทางมาก่อน แล้วก็ต้องมาทำผลงานทางวิชาการหรือเรียกง่ายๆนะครับ ว่าทำการวิจัยหนึ่งงานเพื่อตีพิมพ์ในวารสารทางวิชาการถึงจะได้รับการอัปเกรดตำแหน่งขึ้นเป็นตำแหน่ง ซี แปด ได้ ซึ่งในตำแหน่ง C ต่างๆนะครับ มันก็จะมีผลถ้าเพื่อนๆแบบเหมือนอยู่ในแวดวงข้าราชการต่อไป ถ้าเราไม่ไปเรียนต่อเฉพาะทางแล้วเราหยุดอยู่ที่ตำแหน่ง ซี เจ็ด แค่เนี้ย เออ มันจะไม่สามารถเป็นผอ.โรงพยาบาลหรือไม่สามารถเข้าสู่ส่วนกลางและเป็นตำแหน่งใหญ่ๆในกรณีที่เพื่อนๆอยากพัฒนาระบบสาธารณสุขของโรงพยาบาลรัฐบาลได้นะครับ ก็แนะนำว่าในกรณีนี้เนี่ยควรจะต้องเรียนต่อนะครับ ถ้าคนที่มองการไกลว่าเราอยากอยู่ในตำแหน่งข้าราชการแบบไปไกลๆ ซึ่งตำแหน่ง ซี เจ็ด นะครับ พอเอิร์ธบรรจุเป็นข้าราชการครบ ห้า ปี ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเอิร์ธอยู่ในช่วงลาเรียนต่อเฉพาะทางแพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่สองนะครับ แต่เมื่อกำหนดระยะเวลารับราชการครบ ห้า ปีแล้วเนี่ยเราสามารถทำได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องรอเรียนจบเฉพาะทางกลับมาก่อนแล้วค่อยทำตำแหน่ง ซี เจ็ด นะครับ ซึ่งข้อดีของการทำตำแหน่ง ซี เจ็ด ในขณะที่เราเรียนต่อเฉพาะทางเลยคือว่าพอเวลาเราย้ายกลับมาหรือเราเรียนจบกลับมาปฏิบัติงานแล้วเนี่ยเราจะได้ขอยื่นเรื่องเพื่อขอรับเงินประจำตำแหน่งมูลค่า สามพันห้าร้อย บาทได้เลย ซึ่งก็ต้องอยู่กับว่าส่วนกลางเนี่ยเขาพิจารณาให้เราช้าเร็วแค่ไหนอีก ซึ่งของเอิร์ธนะแอบเล่า เอิร์ธกลับมาทำงานเป็นตำแหน่งอาจารย์แพทย์เนี่ยได้ประมาณ แปด เดือน ถึงเขาถึงจะพิจารณา มอบเงินประจำตำแหน่งมูลค่า สามพัน บาทให้ ซึ่งเพื่อนๆก็อย่าลืมไปยื่นเรื่องของเงินประจำตำแหน่งด้วยนะ ไม่งั้นเราก็จะเสียสิทธิ์หรือเสียค่าตอบแทนตรงนี้มูลค่า สามพันห้าร้อย บาทของเราไปนะครับ อย่างน้อยก็มาเป็นค่าน้ำมันในแต่ละเดือนของเราได้นะครับ และค่าตอบแทนอันที่สี่นะครับ นั่นคือค่า พี โฟร์ พี ซึ่งเป็นค่าที่เหมือนเราเก็บแต้มว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราทำหัตถการหรือเราช่วยเหลือคนไข้เยอะตรวจเยอะตรวจน้อยแล้วผ่าตัดหรืออะไรเงี้ยไปมากน้อยขนาดไหนนะครับ ซึ่งโดยค่า standard แล้วนะครับ แต่โรงพยาบาลเนี่ยจะไม่เท่ากัน คือถ้าสมัยที่เราเป็นแพทย์เพิ่มพูนทักษะเนี่ยมันจะอยู่ที่ราวๆ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมครับ แต่เมื่อเราจบมาเป็นแพทย์เฉพาะทางนะ ของเอิร์ธเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ขึ้นกับคะแนนสะสมที่เราทำในแต่ละเดือน ขั้นต่ำเลยคือถ้าเราเก็บได้ สองพันสองร้อย คะแนนเนี่ยจะได้ค่าตอบแทนตรงนี้มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าเราทำเกินเก็บคะแนนไปจนถึง หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับ จะได้ค่าตอบแทนสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ซึ่งแน่นอนว่าจักษุแพทย์ของอย่างเอิร์ธนะครับ เก็บคะแนนไปได้แต่ละเดือนเนี่ยเกิน หนึ่งหมื่น แต้ม บางเดือนนะถึง สามหมื่น กว่าแต้มเลยนะครับ เพราะว่าคนไข้มันเยอะมาก แล้วก็หัตถการในการผ่าตัด ตาคนไข้เนี่ยมันค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว ซึ่งค่าอันนี้นะมันขึ้นอยู่กับการตกลงขององค์กรแพทย์ แล้วก็การตกลงของงบในส่วนของบำรุงโรงพยาบาลของแต่ละโรงพยาบาลด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละโรงพยาบาลไม่เท่ากัน และบางโรงพยาบาลก็อาจจะไม่ได้มีค่าตรงนี้นะครับ และค่าที่ห้านะครับคือค่าไม่ทำเวชซึ่งค่าตรงนี้นะครับเป็นข้อตกลงระหว่างโรงพยาบาลกับแพทย์นะครับ มันไม่ใช่แค่ว่าเราเนี่ยไม่เปิดคลินิกส่วนตัวและไม่ไปรับจ็อบที่โรงพยาบาลเอกชนนะครับ แต่มันจะมีงานที่เขาแบบตอนวันที่เซ็นสัญญาเนี่ยเขาจะมีกระดาษ เอ สี่ หนึ่งอันมาให้อธิบายเลยว่าเออคุณนอกเวลาคุณต้องช่วยเหลือโรงพยาบาลอย่างนั้นนะ มีว่าเออแบบเหมือนทำงานเกินเวลาได้นะ เข้าตรงนู้นอาจจะเลิกช้าอะไรอย่างเงี้ย เป็นค่าที่แบบเออเราทำงานเกินเวลาพักเที่ยงช้าไม่ได้พักกลางวันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาเหมาจ่ายไปเลยรายเดือนนะหนึ่งหมื่นบาท และค่าที่หกนะครับ นั่นคือค่าเวร ซึ่งไม่ต่างกันกับค่าเวรของแพทย์เพิ่มพูนทักษะหรือแพทย์จบใหม่เลย อาจารย์เฉพาะทางของโรงพยาบาลรัฐนะครับ ก็จะได้ค่าเวรแค่เพียงชั่วโมงละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ นั่นหมายความว่าในวันหยุดนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะได้ค่าเวร สองพันสี่ร้อย บาท ไม่ว่าคนไข้จะเยอะจะน้อยจะผ่าตัดกี่อันเขาเหมาจ่ายเลย สองพันสี่ร้อย บาท ส่วนในวันธรรมดาก็จะได้ค่าเวร หนึ่งพันหกร้อย บาท เหมือนกัน ไม่ว่าคนไข้จะเยอะจะน้อยจะมากแค่ไหนนะ ข้อดีของการไปเรียนต่อมาและจบเป็นแพทย์เฉพาะทางนะ เราก็จะได้ไม่ต้องไปเจอคนไข้ด่านหน้านะครับที่ห้องฉุกเฉิน หรือว่าที่ตรวจผู้ป่วยนอกทั่วไป แต่ว่าเราจะทำหน้าที่ในการรับ consult ปรึกษาและดูแลเฉพาะเคสที่เป็นเฉพาะทางของที่เราเรียนมาเท่านั้น อันนี้ก็จะทำให้เราสบายขึ้นกว่าการเป็นแพทย์ทั่วๆไปนะครับ แต่ย้ำนะครับค่าตอบแทน ค่าเวรนอกเวลาของแพทย์เฉพาะทางเนี่ยก็ยังได้เพียง หนึ่งร้อย บาทต่อ หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับแพทย์จบใหม่ทั่วไปนะครับ ไม่ได้มากขึ้น และค่าสุดท้ายนะครับ นั่นคือค่าผ่าตัดนอกเวลาและค่าตรวจคนไข้นอกเวลาที่เป็นคนไข้เฉพาะทางของเราจริงๆ ซึ่งตรงนี้จะได้เพิ่มมากกว่าหมอทั่วๆไปออกตรวจผู้ป่วยนอกนะครับ ก็จะได้รับหัวละประมาณ สองร้อย บาทนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่ว่าแต่ละโรงพยาบาลตกลงยังไงอีกเหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีค่าผ่าตัดนอกเวลาเนื่องจากว่าในเวลาเนี่ยมันก็จะมีคนไข้เยอะมากแล้ว บางคนเนี่ยเขาก็เออขอมาต่อคิวผ่าตัดเป็นนอกเวลาอย่างเงี้ยก็จะได้รับค่าตอบแทน ซึ่งก็เป็นเรทที่ทางการหรือส่วนกลางนะครับกำหนดเอาไว้ อย่างของจักษุแพทย์นะครับ ถ้าผ่าตัดต้อกระจกเนี่ยเรทก็จะอยู่ที่เคสละ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ซึ่งตรงนี้เอิร์ธคิดว่าเป็นจุดที่แตกต่างระหว่างแพทย์ทั่วไปกับแพทย์เฉพาะทางของโรงพยาบาลรัฐนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ช่วย สร้างรายได้มากขึ้น ถ้าเราขยันนะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเออเราทำแค่ในเวลาพอแล้ว นอกเวลาเราอยากจะไปทำอย่างอื่น เราก็จะไม่ได้รับเงินตรงนี้เพิ่ม สรุปเงินเดือนที่แตกต่างของอาจารย์หมอเฉพาะทางที่จบมาแล้วนะครับเอ่อมาบรรจุเป็นข้าราชการนะ นั่นก็คือค่าพตสที่มากขึ้นเพิ่มจาก ห้าพัน เป็น หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วก็จะมีค่าประจำตำแหน่งนะครับ ที่สามารถอัปเกรดจาก ซี เจ็ด เป็น ซี แปด ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นค่าตรวจคนไข้นอกเวลาและค่าผ่าตัดนอกเวลานะครับ ซึ่งเบ็ดเสร็จแล้วเงินเดือนเฉลี่ยของอาจารย์แพทย์เฉพาะทางนะครับ จะตกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับเวรและภาระงานในแต่ละเดือนครับ ต่อมาเป็นเงินเดือนจากฝั่งมหาวิทยาลัยกันบ้างนะครับ ซึ่งก็ได้จากค่าการสอนนักศึกษาแพทย์นะครับ ซึ่งค่าตอบแทนที่ได้รับนะครับ ค่าสอนในรูปแบบบรรยายเลคเชอร์ความรู้นะครับ จะได้ค่าตอบแทนที่ชั่วโมงละ หกร้อย บาทนะครับ ส่วนค่าสอนเวลาที่เราพานิสิตไปเจอคนไข้จริง ไปดูคนไข้จริง เรียนรู้จากคนไข้จริงนะครับ จะได้ค่าตอบแทนอยู่ที่ชั่วโมงละ สองร้อยยี่สิบห้า บาทครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีค่าตรวจรายงาน ซึ่งเวลาที่นักเรียนแพทย์เขียนรายงานผู้ป่วยในแต่ละคนมาส่งนะครับ เพื่อให้ staff หรืออาจารย์เนี่ยได้ feedback ข้อมูลต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็จะได้ค่าตอบแทนด้วยฉบับละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ค่าตอบแทนที่สี่และห้านะ นั่นคือค่าตอบแทนในเรื่องของการคุมสอบและการออกข้อสอบ ซึ่งก็จะไม่ได้รับในทุกทุกอาจารย์นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะได้รับการเชิญไปคุมสอบ หรือได้รับการเชิญให้ไปออกข้อสอบ หรือว่าเราออกข้อสอบไปแล้ว ส่งข้อสอบไปแล้วเขาเลือกข้อสอบของเราเนี่ยเอาไปออกข้อสอบ เป็นข้อสอบนักเรียนแพทย์หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเราไปคุมสอบเนี่ยเราจะได้ค่า อัตราตอบแทนข้อละ หนึ่งร้อย บาทนะครับต่อนักเรียนแพทย์หนึ่งคน ค่าที่เราออกข้อสอบเหมาะสมในการที่จะไปออกข้อสอบนักเรียนแพทย์นะครับ ถ้าเราได้รับเลือกนะเขาก็จะจ่าย ค่าข้อสอบที่เราออกไปเนี่ยข้อละ สามร้อย บาทนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าค่าตอบแทนของอาจารย์แพทย์ที่สอนนักเรียนแพทย์เนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะครับ ถ้าเทียบกันกับติวเตอร์หรือว่าคนที่สอนกวดวิชาเป็นอาจารย์สอนกวดวิชาที่โรงเรียนต่างๆนะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเราสอนได้รับ feedback ที่ดีจากนักเรียน เขาก็จะมีการเชิญเราเนี่ยไปติวนักเรียนก่อนสอบนะครับ ซึ่งการที่เชิญเราไปติวนักเรียนก่อนสอบอันเนี้ยจะไม่รับค่าตอบแทนนะครับ เป็นการแบบจิตกุศล เป็นการที่แบบเออเราทำเพื่อเด็กนักเรียนจริงๆ ก่อนที่จะจบไปเพื่อให้เด็กนักเรียนมีความรู้แล้วก็เป็นแพทย์ที่ดีในอนาคตนะ หวังว่าบอกบุญหน่อยคลิปส่งท้ายปีคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนภาระงานของจักษุแพทย์ในโรงพยาบาลรัฐนะครับ ซึ่งเป็นสาขาที่ฮอตฮิตแย่งกันเรียนเป็น top three ของสาขาแพทย์เฉพาะทางของหมอเลยก็ว่าได้นะครับ เอิร์ธเนี่ยจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันในคลิปหน้านะครับ รีวิวชีวิตอย่างละเอียดยิบเลยนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่อยากจะเรียนต่อเฉพาะทางจักษุแพทย์ครับ